มองหาโอกาสให้กับตัวเองในมุมใหม่ๆบ้างช่วงนี้ใครทำกับข้าวขายก็ลองเปิดออนไลน์ด้วยนะเปิดออนไลน์ด้วยออนไลน์เนี่ยนะครับมันไม่ได้มีข้อจำกัดแค่ว่าเราจะต้องส่งไปรษณีย์ให้กับลูกค้า นะครับ อาจารย์ชัดเนี่ย นะครับจะบอกเทคนิคสำหรับบางท่านให้ฟังออนไลน์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ เราอาจจะมองข้ามไป นะครับเมื่อก่อนเนี่ยอาจารย์ชัดก็รู้สึกว่าการจะรับสมัครใครมาทำงานเนี่ยนะครับมันมันหายากนะช่วงสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่ นะครับแต่อาจารย์ชัดเนี่ย ได้ลองศึกษาจริงๆว่าที่จริงแล้วมันมีพื้นที่ที่ที่สามารถที่จะเราเอาแค่จำกัดในวงในวงแคบที่เราจะทำเนี่ย อาจารย์เปิดรับแอดมินน้องแอดมินที่อุทัยธานีที่บ้านอาจารย์ชัด นะครับในพื้นที่ใดๆก็ตามที่มันเป็นพื้นที่ที่เราอยู่อาศัยอะ พื้นที่ตำบลเมืองการุงที่บ้านอาจารย์ชัดที่อุทัยธานี โพสต์แค่โพสต์เดียวครับ น้องๆแอดมินที่เห็นข่าวมาสมัครงานและก็มาทำงานด้วยกันก็คือ มันเกิดจากการที่เราเปิดโอกาสให้กับตัวเอง เช่นเดียวกันครับนะกับหลายๆคนอยู่ในละแวกไหนก็แล้วแต่อาจารย์ชัดเนี่ยนะครับ อยู่สายไหมอาจารย์ชัดอยู่สายไหมนะจะมีกลุ่มกลุ่มคนรักสายไหมกลุ่มข่าวสายไหม ข่าวสารย่านสายไหมอะไรพวกนี้อาจารย์ชัดเห็นกลุ่มอาจารย์ชัดก็ไปศึกษาตามกลุ่ม นะครับเราอยู่ในละแวกนี้ แฟนเพจอยู่ละแวกไหนเราอยากขายของที่สามารถที่จะเออขายในละแวกนั้นได้เราลองศึกษาและลองเริ่มต้นจาก พื้นที่แคบๆของเราก่อน นะครับ เนี่ยอาจารย์ชัดวันนั้นเอาอาจารย์ชัดก็โพสต์ในกลุ่มสายไหมนะครับเอา Facebook เรานี่แหละไปโพสต์ในกลุ่มสายไหม นะครับว่า หาช่างหาช่างแอร์นะครับหาช่างแอร์หาช่างอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็มีคนติดต่อมาหาอาจารย์ชัด เยอะเลยนะครับเนี่ยคือการหาเช่นเดียวกันครับกับการที่เราอาจจะอยากซื้ออยากขายในกลุ่มที่เราอยู่พื้นที่ที่เราอยู่เนี่ยบางทีเราก็อาจจะต้องเปิดโอกาสให้กับตัวเองที่จะเข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่มันเป็นกลุ่มของเขา นะครับเราเราไปขออนุญาตเขาเข้าไปในกลุ่มเช่นบางคนอยู่ดอนเมืองอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะมีกลุ่มย่านดอนเมืองเราหากลุ่มที่เป็นกลุ่มสมาชิกชาวย่านแถวนั้นนะ นะครับนะบางคนมีอาชีพอะไรรับเหมาต่อเติม รับทำความสะอาดรับซักรีดนะครับ ทำความสะอาดบ้านอะไรอย่างเงี้ย นะครับ กลุ่มเนี่ยสำคัญนะแฟนเพจอาจารย์ชัดเนี่ยศึกษาระบบ Facebook มาหลายปีนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มองหาอาชีพมองหาโอกาสให้กับตัวเองลองเปิดโอกาสให้กับตัวเองก่อน ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเพจที่โด่งดังมีคนดูเยอะๆอะไรเหมือนอาจารย์ชัดอย่างเงี้ยคนดู ห้าพัน กว่าคนอย่างเงี้ย เรามี Facebook ของเราเราอยู่ในพื้นที่ไหน นะครับเรามีอาชีพอะไรนะบางคนบอกว่าโอ้โหช่วงนี้เป็นผู้รับเหมา งานน้อยอย่างเงี้ยนะครับ เราอยู่พื้นที่เนี่ยละแวกไหนของกรุงเทพ นะครับ เรา ไปอยู่ในกลุ่มไปขอเข้าเป็นสมาชิกกลุ่ม แล้วไปโพสต์ในกลุ่มว่า นะครับใครมีปัญหาอะไรนะครับใครอยากทำทำความสะอาดบ้านอะไรก็แล้วแต่และสิ่งที่เรามีงานของเราล่ะ เราเอาไปโพสต์เพื่อสร้างโอกาสให้กับตัวเองนะครับการเปิดโอกาสสำคัญนะ ถ้าเราไม่เปิดโอกาสให้ตัวเองเหมือนกับเราที่ดูถูกตัวเองว่าเอ้ยฉันทำไม่ได้หรอกฉันไม่สำเร็จทำไม่ได้ทำไม่สำเร็จเหมือนอาจารย์ชัดเนี่ย อาจารย์ชัดเองเนี่ยเป็นคนที่ พูดได้พูดพูดเก่งนะครับ ร้องเพลงได้ นะครับร้องเพลงได้ อาจารย์ชัดก็เลยต้องหาโอกาสให้กับตัวเองคือเปิดโอกาสให้กับตัวเอง หัดร้องหัดร้องก็เลยนะครับ ค่อยๆเปิดโอกาสให้ตัวเองแล้วก็ศึกษาค่อยๆทำ จนสำเร็จเป็นหนึ่งเพลงนี้ครับนะที่ได้เปิดให้แฟนเพจฟัง นี่ก็คือการให้โอกาสกับตัวเอง นะครับนี่คือการให้โอกาสเสร็จแล้วนะครับเมื่อเราให้โอกาสกับตัวเองเสร็จแล้วนะ เราจงทำโอกาสนั้น ในชีวิตของเราด้วยความตั้งใจ ตั้งใจนะตั้งใจบางทีมันไม่ได้หมายความว่าโอ้ยฉันจะต้องมีเงินถุงเงินถังนะความตั้งใจมันถึงสำเร็จความตั้งใจบางทีไม่ต้องใช้เงิน ความตั้งใจบางทีไม่ต้องใช้เงินบางทีใช้ความพยายามใช้ความสามารถใช้ความอดทน นะครับมันถึงจะสำเร็จ นะครับ ทุกอย่างมันไม่ได้ใช้เงินเสมอไป มันอาจจะต้องใช้กำลังกายเรานะเป็นสิ่งสำคัญกำลังกายความอดทนความพยายาม นะครับเป็นสิ่งสำคัญ